โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมรายการ Kelvintuber ครับเอาวันนี้ผมจะมาอัด Bedwars นะครับเนาะ อัด Bedwars สามคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัดอย่างอื่นมากนะครับใช้สวายเกมอะไรแบบนี้เนาะโอเคไปตอนนี้เราอยู่สีเหลืองครับ โอเคไปเลย อ่า แบบนี้ผมน่าจะเคยเล่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้
อยู่กันสองคนเลยเนาะ
แต่รู้สึกว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับแบบนี้น่าจะเคยเล่นอยู่เนาะ
อยู่กันสองคนเลยเนาะ
โอเคตอนวันนี้ผมเล่นกับน้องของผมนั่นเองนะครับโอเคนะ
บอกว่า
เอ้ยใจเย็นนะขุดโดนระเบิดไปขุดที่อื่น ไม่ต้องมาให้หรอกไปขุดที่อื่นหัวเราะ เออเดี๋ยวโดนระเบิดไม่อยากโดนแค่นั้นเอง นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เล่นแบบเร็วหน่อยก็แล้วกันเนาะ เล่นช้ามัน render คลิปนานมากอ่ะไม่ใช่ render ดิคือเราลงคลิปนานมากนะครับ เนาะ
งานไม่บอกแล้ว
เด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 บอกผมก็ได้ <laughs> เออไปแลกมาไม่ใช่ได้ อ่า เดี๋ยวเก็บเหล็กสักครู่หนึ่งครับเราก็ต่อไปกันเลยนะครับต่อไปนะครับ โอเค คลิปที่เราเสียงเบาหน่อยครับโอ้โหถึงเร็วจัง ถึงเร็วกันจังเลยนะ
โกงความเร็วดีมาก
เอ้ยทำไมตี กระเด็นไกลอ่ะ ตีทำไมกระเด็นอ่ะนาย นายไม่ได้เรื่องนะ เฮ้ยมันไปบุกฐาน <laughs> อัน ตกเอง ฆ่ามันเสร็จตกเรียบร้อยเออ ดีเนาะ ป่ะ อ่ะไปไหนล่ะยังไม่มีของนะ โอเค ขอสีแดงนิดนึง ไม่นิดหรอก อ่าได้ยาสเต็งอ่ะตอนนี้ที่ต้องการคือดาบเดี๋ยวขอไปเอาเหล็กข้างล่างก่อน แจ๊ เหล็กข้างหน้าได้หกอันขอไปเก็บเหล็กตรง ตรงนั้นน่าจะมีคนต่อไปแล้ว โอ้มีแต่คนต่อไปแล้ว ทีมสีเขียวมันถึงเร็วมากอ่ะขนาดเราน่าจะต่อก่อนมันนะ นะเออน่าจะต่อก่อนมัน มีความรู้สึกว่าเราน่าจะต่อก่อนมันแต่มันถึงโคตรเร็วเลยอ่ะ เออ ชึบชึบทำเป็นเซิร์ฟเฟกตินเลย <laughs> เออทำเป็นเซิร์ฟเฟกตินเลย นะครับ ประยุกต์ใช้ให้เป็น นะ กินยาสเต็งก่อนก่อนที่จะไม่ได้กิน โอเคกด lucky block ไปนะน้อง ไอ้น้องกด lucky block ไป
กด lucky block แล้วก็ตายอ่ะ
<laughs> อ้าว นั้นอย่าขุดเลย
กระดาษ
นั้นอย่าขุดเลยเออขุดแล้วก็ตายขุดไปเพื่ออะไร
น่าหนูขอไปกบเตียงก่อนนะ
กบทำไมเตียง
งั้นกบท้องเตียง
อ๋อ เดี๋ยวขอเอาทองแค่นี้ก็เพียงพอแล้วอ่ะเล่นช้าไว้อ่ะ เพราะบางคนมันชอบ จะได้ดูนานๆเนาะ ไม่ใช่อะไรนะผมจะได้ได้ เออเนาะ
ไปแล้วนะคะ
เออไม่ใช่เด็กสามอันเนาะ ดาบเหล็กก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวเอานี้ดีเอาอันนี้ก็ได้
เฮ้ยพี่บานตายแล้ว
เอาอันนี้ก็ได้ อ้าว <laughs> อ้าวเลย
แกหนูอยากได้ทองอ่ะ
ทำไมตายง่ายเลย อ้าวทองไม่เหลือแล้วเอาเอาชุดเกราะไปก่อนนะ
โอ้
เอากระทองต้องไปเก็บมาใหม่นะเมื่อกี้ไม่เหลือละคราฟหมดละ
หนู อยากได้อันนี้สีเนื้อไม่ใช่สีแดงอ่ะ
ฮะ เฮ้ยอยาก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 จะอันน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 ะจะมาแจมไหมหนู <laughs> จะมาแจมอ่ะ เออแจมไม่ได้หรอกบอกเลย คนอย่างพี่ไม่ไม่เคยใครมาแจมง่ายๆโอ้โห ได้ทองเป็นล้านบอกเลยได้ยี่สิบอัน เฮ้ยอยากเอาแล้วใครมันระเบิดตรงกลาง เดี๋ยวเฮ้นี่ เอ้ยได้ทองยี่สิบอันตายไม่เป็นไรไอ้หนู เราได้ทองยี่สิบอันมาเป็นครอบครอง แต่
ขอคนละสิบอันได้ไหม
แต่ธนูได้ข่าวมาในนี่ไม่ใช่เหรอ
คนละสิบอันได้ไหม
โอ้ธนูสามสิบอันเลยเหรอ
คนละสิบอันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหสาไปหามา
ก็ได้เดี๋ยวหนูหาพอหนูสามสิบอันมาให้นะ
ก็ได้
อีกสิบอัน
<laughs> ก็ได้ไงเออ พี่ไม่
แม่ไม่รู้หนูจะตายหรือไม่
พี่ไม่เอาอะไรหรอกพี่ขอทองอีกห้าอันไม่ไม่ได้เอาอะไรเลยนะขอทองอีกเก้าอัน เอ๊ะขอทองอีกห้าอันไม่ใช่เก้าอัน แล้วจะได้ครับดาบสูงสุดเนาะ มันมาบุกแล้วบอกเลยนะ มันมีธนูด้วยว่ะ
ได้ทองมาตั้งสิบอัน
เอาว่ะมันมีธนูด้วยเอาเอามันมีธนูด้วย นี่
เขาจับกันเลย
ครับดาบอะไรล่ะจะครับทันปะล่ะเออครับทัน ยังยังมันยังไม่มาบุกหรอก มันงมโคงอยู่ ช่างมันไป เราขอ นี่เอา snowball ไปปาใส่มัน เล่นๆกัน เรายังไม่มีธนูใช้ snowball เลยปาปาอันนะปา อันนะปาเลยปา
เนี่ยหนูขอขวดลัคกี้บอกใกล้ๆพี่ได้ไหม
ไม่ได้น้อง
ทำไม ก็ระเบิด
ก็มันไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เข้าใจไหมจะเถียง
เนี่ย
ไม่ได้ก็คือไม่ได้เอออย่าเถียง
ร้องไห้จ้ะ
ขอเก็บเก็บทองไว้ในหีบก่อนเผื่อตายได้ไหม พี่จะไป เรายังไม่ได้ทอง ตามเป้าหมายไว้นะครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปเอาหีบ Ender Chest ไปวางตรงกลาง
อือฮึได้ได้ได้
เออ
เฮ้ย มันปา snowball ดิ ใช่ไหม
มามันมีไม้ยาว
จะไปทำไมล่ะถ้ารู้ว่ามันมีของ
มันไม่มีไม้ยาวกระเบนสาม
ก็ช่างมันเถอะ เอา มันนึกว่าตก
อ่ะ ได้เซลโดบอลแล้ว
snowball ปา ปาอัดอัดอัดก๊อปปี้หน้า อ้าวมันเออมันก็ตกปั่งก็ตกก็ดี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  ไม่ได้เร็วถ้าเอ้า ตกออกไม่ได้เซิร์ฟนี้มันชอบต่อบล็อกไม่ได้น่าจะเป็นบั๊กอะ เอาขุดกันรวยอีกเอา ใส่มันจะมีที่ขุดแล้วกี่บล็อกอ่ะ ไม่เป็นไรเรามีที่ขุดธรรมดาเราก็สู้มันได้เนาะ
ฟ้าไม่เป็นไรหนูกบเตียงนั่นหนา
กดเตียงนั้นแน่นแน่นอะไรนะแน่นหนา
แน่นหนูก็ได้
แน่นหนูก็ได้เออเออทุย <laughs> ใช่ที่ไหนล่ะ มีคนมายิงไส้ไส้กระจายนะเฮ้ย เอ้ยไม่มีธนูแล้วจะยิงได้ไง <laughs> หลายคนบอกว่าไม่มีธนูแล้วพี่จะยิงแน่ ผมพูดผิดครับอืม เดี๋ยวขอไปเอาเหล็กฝั่งนู้นก่อน ถ้ามันมาเนี่ยก็รู้กันนะครับ <laughs> เลยเนาะ ประมาณนั้น ขอเอาเหล็กเอา
หนูกบเตียงนั่นหนาไม่เป็นไรหรอก
ตก อ๋อไม่เป็นไรอะแต่พี่จะตาย <laughs> คือเตียงเราไม่เป็นไร เตียงไม่เป็นไรก็ดีอะ แน่นหนาต้องมีเชดเยอะๆก่อนด้วยเนาะ
มันมีเช็ดตั้ง
เอาแหลกอีกแล้ว
มีตั้งเช็ดตั้งเยอะสามอัน
แหลกอีก
ตรงนั้นอีก
ตรงนู้นอะไรล่ะ เออเนาะแป๊บหนึ่ง ขอ เราบล็อกก่อน <laughs> จะต่อบล็อกไปไหน อ่าตอนนี้ก็ คงไม่น่าจะแป๊บเดียวเนาะ พวก MyAV มันเล่นเก่งกันทั้งนั้นเลย
พี่พัน ได้สามสิบอันแล้วอ่ะทองอ่ะ
ยอมรับเลย คุณพระ พี่ได้ยี่สิบเก้าอัน
อ่ะอยู่ในหีบอีก
ก็อยู่นี่ วัดเด็ก สี่สิบสามเลยอ่ะแต่ต้องการเหล็กอ่ะเซิร์ฟนี้มันต้องใช้เหล็กกับทองคู่กันเดี๋ยวเก็บทั้งหมด
อะไร
เดี๋ยวเก็บทั้งหมดไว้ในหีบอ่ะ ต้องใช้เหล็กเยอะมากเลย ถ้าจะ craft ดาบนะ craft ธนูก่อนก็แล้วกันเนาะ craft ธนูสามสิบอัน
ได้ทองตั้งสี่สิบสามอันหนูหนูไปเอาทองให้นะ
เอ่อ อ๋อเฮ้ยธนูใช้แค่เหล็กหนึ่งอันในการแลกธนู เซิร์ฟนี้ก็ดีเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นั่นหนูขอทองได้ไหม
จะเอาไปทำไงก็ทำ
ดาบ ทำดาบกะกะ
เดี๋ยว จะทำทำไมดาบอากาศมันไม่ทำดาบเลเวลสูงสุดเลยเออ มันต้องใช้เหล็กด้วยนะ ในการเป็นองค์ประกอบ
มันใช้ทองตั้งยี่สิบห้าอันนะ
อย่าลืมนะจ๊ะ เฮ้ยมันมีดาบเฮ้ย มันมีดาบเหล็กอะที่มีดาบธรรมดา
โอ้
ยังไม่ทันได้ยิงธนูเลย
ถ้าหนูเสียดายอ่ะ
อืมเสียดายมากเลย เสียดายของ
นุ้ยน่าจะทำดาบไอ้ม่อน
ทำดาบแต่ไม่มีเหล็กไง คิดก่อนสิจะทำอะไร มันมีดาบเหล็กอ่ะ เอามาแย่งกันอีก ลึกเนาะ โอเค ทองได้ อืมได้น้อยมากเลย เอ้า
สีเขียวกำลังไปบุก
ดูไปดูไป อ้าวหีบ Ender Chest
เอื้อตก
มันก็ตกช่างมันเถอะมันตก ฐานเรารอดก็ดีแล้ว ทองไม่ต้องห่วงมากหรอกแต่ถ้าฐานเราถูกทุบอะทอง แม้แต่ทองก็อาจจะไม่ได้ ใส่หีบ Ender Chest อย่างรัวๆเออเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ
อยากได้ lucky block อะ
Lucky Block อยู่ตรงไหนพี่จำไม่ได้ ลองหาดูแถวๆนั่นแหละ โอ้ สีเขียว
อยากได้ที่ขุด lucky block อะ
สีเขียวอะ มายอมตายยอมตายยอมตาย ยอมตายดีกว่ายอมเสียสัตว์
มี ender chest เยอะมาก มีตั้งสี่อันเลย
ยอมตายยอมตาย ยอมตายพี่เอาของไว้ในหีบ Ender Chest ละโอเค ผมเอามา craft ธนูได้ไหม มันน้ำบุกปะลองดูดิ ไม่ใช่พี่รังขาธนูอยู่มันมาป่ะอยากยังยัง ยังได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปก่อนนะ
ครับชุดเกราะ diamond ใช้กี่อันนะ แต่อาจจะไม่เต็มตัวอาจจะ craft แค่เสื้อเออเนาะ craft แค่เสื้อพอ ที่เหลือเก็บไว้ก่อน เรายังไม่มีดาบอ่ะ พี่ยังไปบุกไม่ได้ ไม่ใช่ไปบุกไม่ได้เป็นตรงกลางไม่ได้ด้วย ยังไม่มีดาบพร้อม
มันไปบุกแล้วแต่มันมือเปล่า
ไหนไม่เห็นมีมันสักตัวเลย
ตีบ
อะไรมันไม่ได้มาบุกฐานเรา
มันเอาแย่งเหล็กหนู
มันไปตรงกลางระวังด้วย ตกไปเป็นที่เรียบร้อย
ใส่กระเด็นเลย สงสารเหลือเกิน
อืมไป
ใส่กระเด็น
โอเค เสียงเสียงเบานะชอบเสียงเบาเก็บไว้ในหีบเลยนะถ้ากลัวตายอ่ะเก็บไว้ที่หีบเลยอย่างน้อยเราก็เอาไปไว้ฐานได้ แต่ถ้าอยู่ในตัวมันก็เอาไปไว้ฐานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ยี่สิบหกแล้ว
สามสิบละ ครับธนูคนละอันเลยเผื่อพี่ตายเพราะพี่ชอบซุ่มซ่ามด้วย เออเนาะเราสาย พี พี อยู่แล้วเราไม่ใช่สายธนู
หนูอีกทำไมไม่เป็นหนูอยากขัดดาบ
พี่หนักเลย ยิงธนูไม่ไม่ใช่ไม่เป็นธรรมดาไม่โดนด้วย <laughs> เออเนาะ โอ้โหได้หนึ่งอัน
ยิงได้แต่ใกล้ๆ
คนจะดีใจด้วย
อ่ะ
ได้หกละได้หกละอ่า เก็บเก็บอ่าได้สี่สิบเอ็ดอันละทองเรา ไม่ใช่จะพักฐานถูก
คือเดี๋ยวหนูไปเฝ้าทางก่อนนะ
เอ้ยมันมา สวยแล้ว พี่มีธนู พี่รักษามันไว้ในอ้าวได้ได้อยู่
ธนูอะไรอะ
เอา โดนโดน
เลเวลสูงสุดใช่ไหม
เอา อืมเอาธนูเลเวลสูงสุดกันไปเลย
ก็หนูหนู ยิงธนูไม่เป็นหนูขอขับดาบ
อือฮึก็เก็บเหล็กเอาเพราะธนูมันไม่ต้องใช้เหล็กไง ดาบมันใช้เหล็กอ่ะ ที่มีพี่ก็เลยเดี๋ยวคราฟดาบทีหลังเรามีเหล็กเยอะๆกัน อันนะ
ดาบเลเวลสูงสุดต้องใช้ทองสิบเจ็ดอัน
เฮ้ย มันยังไม่ไปบุกฐาน เฮ้ยเราจะเฮ้ยทำไม
เออนั่นแหละก็มันหนูค่ะ ระวังตกโลกนะปั๊ม
ชิบชิบรอดในร่องคึบคึบ คึบอ่าตายตายตาย
เอื้อตกโลก
อ้าว <laughs> ตายตายตาย
ได้ทองต้องสี่สิบสองอัน เราเล่นเอื้อตกโลกจริงเลย
ได้ทองหกสิบสี่กับอีกอีก
ไม่มีทอง
ได้ทองหกสิบสี่อีกหนึ่งอันนะเด้อ ในหีบโอเคช่วงนี้
เก็บเหล็กบ้างก็ได้
คนกำลังรวย
ทอง
ทองพอแล้วเนาะเดี๋ยวหาเหล็กก่อน
เหล็กช่างฉันขอละ มือ
อะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวจะลงโรงแรมแหละ
เออเป็นอะไร เอ้าทำไมทีมนี้อ๋อทีมนี้มันไม่มีคนเอ้าเราเหลือ ทีมเรากับทีมเขียวที่เราต้องประจันบานทีมเขียวมีสามคน
เออเขาเล่นรถไฟกับ ไม่เอาดีกว่าค่ะดาบดีกว่าเพราะหนูยิงธนูไปเฉย
ทีมเขียวมันยึดตรงกลางเดี๋ยวมันได้ธนูไปเหมือนเราซวย ซวยแล้ว <laughs> เดี๋ยวซวยไม่ใช่เดี๋ยวซวยแล้ว อืมซวยแล้วปั๊ม มันไปตรงกลางแล้วแต่มันต้องไล่ธนูไปแน่เลย ที่สังหรณ์ใจ ว่าอย่างนั้น โอ้โหทองทำไมเหลือน้อยจัง เออแต่ก็พอขับดาบอยู่นะ อะไรอยู่ แต่ไม่พอขับชุดเกราะไม่เป็นไร เกราะเอาแค่เสื้อดีไหม เอาแค่เสื้อดีไหม
หนูไม่เอาชุดเกราะไดมอนด์นะมันไม่เก่งชุดเกราะเหล็กอ่ะมันมี ดีกว่า
มันเริ่มไปเอาทองกันแล้วอะตรงกลางอะ แต่มันจะได้ธนูไปแล้วเนี่ย ระหว่างเราเก็บของนี่เนี่ยมันก็ได้โอกาสเลยอะถือโอกาสเลย แต่ก็ยิงมันตกไปก่อน แต่ไอ้พวกที่อยู่ตรงกลางอะมันจะได้ของไป ไม่อยากให้มันได้ของเลย อืม <laughs> ไม่อยากให้มันได้ของก็ต้องฆ่ามัน ด้วยวิธี การประนอมมือเอ๊ะโอ้โหได้ทองเพิ่มยี่สิบสี่อัน ได้ซับมากมายก่ายกอง แล้วก็ได้เหล็กอีกสามสิบเจ็ดอันโอ้โห ตานี้เนี่ย จี จี เลย <laughs> เตรียม จี จี ไว้รอเลยนะ เตรียม จี จี ไว้รอเลย คาดว่าน่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้เราแพ้นอกจากเราตกโลกหรือถูกมันผลักตกนั่นเองจ้ะ
พี่อาม ชุดก่อนหนูมันเป็นภาพไม่เป็นทางเลยดูดิ
หาไม่เป็นภาพไม่เป็นภาพ
มันมันไม่เหมือนกันเลยชุดก่อนเฮ้ยค่ะเต็มตัวได้ไง
อ้าว
หนูยังไม่มีทองเลย
ทำไมจะไม่ได้ ก็เมื่อกี้พี่ไปเก็บทองของพี่มา
เอามาให้หนูด้วยนะหนูจะครับชุดก่อน
โอเคเมื่อกี้พี่ไปเก็บทองของพี่มาปั๊มก็ไปเก็บเองดิ ช่วยกันเก็บ
ได้แล้วนี่ไง
เพราะเมื่อกี้พี่ไม่พึ่งทองในหีบเลยพี่ไปเก็บทองพี่ ทองในหีบพี่เมื่อกี้พี่ยืมมานิดนึงเนี่ยตอนเนี้ยพี่มาเก็บทองเพิ่ม
หมดแล้ว
ก็หมดก็เพราะพี่ยืมมาไงตรงเนี้ยที่ยืมมามาเก็บเพิ่มจะดูซิว่าได้เท่าไหร่ รวมๆครับรวมเออ
เออ
เราไม่ต้องกลัวมันแล้วเพราะเรามีดาบไดมอนด์ เนาะ จะกลัวมันทำไมล่ะ
พี่ปามีครบเหมือนทุกของแล้วอ่ะ
เอ้า จะไม่ครบได้ไงล่ะเป็นพระเอกไอ้นี่อัดคลิปอยู่เนาะ เอ <laughs> อถ้าไม่ครบก็อายเขาแย่ดิ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
งั้นหนูก็ขอชุดกับพี่
โอเคต้องเข้าใจนะครับเนาะน้องมันเอาแต่ใจก็ต้องเข้าใจหน่อยเนาะ นะครับ <laughs> เออเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวเราต้องเอาแอปเปิลทองด้วยนะครับในกรณีนี้เนาะ ก็เล่นมา ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะบุกด้วยวิธีใดนะครับวิธีใด โอเคขอไปเอาเหล็กเพิ่มสักครู่หนึ่งครับเอามาทำแอปเปิลทอง นะครับเอามากินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ขอไปยืมทีมสีเขียวเฮ้ยใช่ปะ ทีมนี้ทีมอะไรอ่ะเขียวปะ อ้าวเขียวเหลือหนึ่ง อ้าวอ้าวอ้าว
ก็ต้องขอทุบเตียงก่อนค่ะผม
อ้าว โอเคนะครับ โอเคนะครับมาโอเคเมื่อกี้อะไรนิดหน่อยนะสิบสิบนะจ๊ะ เดี๋ยวตาหน้าผมกล่าวว่าจะไม่เล่นกับน้องนะครับเนาะ จะเล่นคนเดียวจะด้วย นะครับ เพราะเล่นคนเดียวมันสบายกว่าเยอะเลยอ่ะเออไม่มีคนมาแยกของไม่ ไม่มีอะไรเลยนะครับเอ้า
เออตกโลก ได้ทองทั้งสี่สิบอัน
เฮ้ย มันได้บุกทีมเรา ไหนบอกว่าคุมกันเตียงนั่นหนา
นั่นน่ะมันขุดได้ไงออกซิเดียนเลยนะ
จะมีออกซิเดียนได้ไงล่ะเซิร์ฟนี้มีเหรอไม่มี
อุตส่าห์ซื้อนะ
ซื้ออะไรล่ะไม่มีซื้ออีกนะคะ <laughs> ขายหน้าเลย เออ
มาขอเล่นตาต่อไปเลย
อืมเนี่ยเดี๋ยว ช่วงนี้ก็อาจจะอาจจะ Bedwars เนาะนะครับ
ตอนนี้ไม่อัดคลิปนะ
โอเคเดี๋ยว ไปไอ้นี่ อาจจะมีเบื้องหลังนะครับการเล่น Bedwars เดี๋ยวก็ดูเนาะแบบว่าเล่นเซิร์ฟสินอยู่ดีแล้วหลุดอะไรแบบนี้อาจจะไปทำเบื้องหลังนะครับตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย ต้องหามันให้โดยเร็วที่สุดโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว มันคิดกบฏกับเรานะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาทำทำทำป้องประกันแบบนี้เลยเออ
น้ำสู้ๆนะ
เออโดนโดนโดนไปโดนไป อ้าว มันตกไปเนี่ย <laughs> เออน่าจะตกไม่ตกก็ อาจจะตายนะครับเนาะน่าจะตกอะแหละโอเค นะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับนะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้อาจจะ Bedwars เยอะมากเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำมีเกมอื่นบ้างครับโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ตาม
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ ติดตามชมด้วยนะครับ โอเค เนาะบ๊ายบาย
พี่ปา
เอาเอาเอาจริงๆละเลิกแล้วนะครับโอเค